ถามตัวเองว่าทำครั้งนี้ถ้ามันไม่สำเร็จนะก็จบละไม่รู้จะไปทางไหนถูกเหมือนกัน ผมไม่มีความรู้เรื่องแพะแกะเลยนะเมื่อก่อนผมไม่รู้จักหรอก การเลี้ยงแกะมันคืนทุนไว้เนื่องจากว่าแกะปีหนึ่งมันให้2 ลูก การลงทุนในลักษณะอย่างนี้มันคืนทุนไวมันก็น่าเลี้ยงคือทำมาแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ผมชื่อนายสุริยาเหมสุรินทร์ บ้านหนองเกตตำบลหนองรีอำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรี หลังจากเกษียณก็มีทุนมาก้อนหนึ่งนั่นแหละมาที่นี่นะคิดว่าจะมาทำ เกษตรทำอะไรเพื่อที่จะ อยู่อย่างสงบ คือเราก็อยู่ในเมืองมานานนะเนาะ ก็ บั้นปลายของชีวิตอยากอยู่กับธรรมชาติสงบอยู่กับธรรมชาติเห็นธรรมชาติเห็นอะไรทั้งหลายก็เลยคิดปลูกลำไยทำสวนลำไยโดยที่เรา ไม่ได้ศึกษาข้อมูลว่าไอ้ปลูกพืชลักษณะนี้มันต้องอยู่ในกลุ่มของเขา แต่ทำเข้าจริงๆมันไม่ใช่พอมันโตขึ้นมาแล้ว 2-3 ปีเพราะว่าลำไยกิ่งตอนก็3 ปีนี่เขาออกลูกแล้ว คนเขาทำพืชไร่เนี่ยเขานิยมปลูกอ้อยมากช่วงที่มาอยู่นะ ทุกคนนี่จะมุ่งประเด็นคือปลูกอ้อยปลูกมันสำปะหลังอะไรเนี่ย อันนี้พอเขาปลูกอ้อยปั๊บเขาก็ อ้อยเนี่ยมันจะมียาไอ้พวกยาฆ่าหญ้ายาอะไรได้กลิ่นแรงมากต้นลำไยเนี่ยพอได้กลิ่นยาพวกนี้ใบนี่จะห่อหยิกไปเลยยอดหยิกไปเลย ผมว่าไปไม่รอด พอไปไม่รอดก็โตที่โตก็โตก็มีลูกมี ผลออกมาก็จะมีพวก ค้างคาวเนี่ยมาตีมากวน ค้างคาวเพราะว่าที่นี่มันอยู่ห่างจากถ้ำเนี่ยไม่เท่าไหร่ถ้ำเขาตำบลนะตรงนั้นมีค้างคาวเยอะ เขาจะบินมาเป็นสายเลยนะบินเป็นสาย มาลงโอ้โหเช้ามานี่ เหลือแต่เม็ดแหละครับตามพื้นน่ะตกลงให้เขาตัดไปเผาถ่านนั่งดูเขาตัดต้นไม้เนี่ยบางทีก็ยัง เหม่อเลยอ่ะ เสร็จแล้วก็มาคิดอยู่พักหนึ่งจะทำอะไรก็มาปลูกอ้อยเขาอีกแล้วเอาเขาบางทีมาอยู่ตรงนี้แล้วไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาอ้อยเขาอีกที พอมาคิดดูแล้วการทำอ้อยเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายมันต้องลงทุนทั้ง ท่อนพันธุ์ทั้งให้ปุ๋ยใส่ยาฉีดยาแล้วโอ้ยุ่งยากเลยเวลาตัดนี่ก็มลภาวะเยอะดิก็ไม่เอาเลิก ไปเห็นเขาเลี้ยงเป็นฝูงอย่างเงี้ยทั้งแพะทั้งแกะผมไม่มีความรู้เรื่องแพะแกะเลยนะเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่รู้จักหรอกว่า อันไหนคือแพะคือแกะนะเพราะว่าผมไม่ได้มีความสนใจ ถามตัวเองว่าทำครั้งนี้ถ้ามันไม่สำเร็จนะก็จบละไม่รู้จะไปทางไหนถูกเหมือนกันขี่รถไปนู่นไปนี่ไปเห็นก็ไปถามคนเลี้ยงเขาบอกว่าไอ้นี่แกะใช่ไหมเขาก็บอกไม่ใช่แพะเขาว่างี้ผมก็เอ๊ะไอ้แพะกับแกะนี่มันต่างกันยังไงก็เขาบอกตาไม่รู้เหรอ แพะเนี่ยหางมันชี้ขึ้นนะ หางชี้ลงนะมันแกะผมเลี้ยงแพะเขาบอก
ไม่ใครเอาหญ้าตัวนี้ไปประเมินว่ากี่เปอร์เซ็นต์ใช่ปะ
กลับมาผมก็มาค้นคว้าดูจากตำราจากใน YouTube จากอะไรดูบ้าง ก็เลยศึกษาดู ว่าแกะมันเป็นอย่างนี้การกินอาหารการอะไรเนี่ยมันก็จะต่างกันกับแพะ แพะนี่เปอร์เซ็นต์แทะเล็มของเขามัน 25-30% ส่วนที่เหลือนี่เขากินใบไม้ มันตรงข้ามกับแกะ ตามหลักวิชาการของกรมเกษตรเขานะผมก็ศึกษาตรงนั้นบ้างแล้วก็ถามเมื่อก่อนนี้มีผู้รู้ ที่จะพอถามได้ก็ถามคุยกันไปแหละครับเนี่ยหาคนนู้นคนนี้ถามกัน บังเอิญมีเจ้าหน้าที่ของกรมปศุสัตว์ที่ ทำงานอยู่เมื่อก่อนก็น้องป้าเขานี่แหละ เขาก็ให้ความรู้ข้อมูลเรื่องอย่างนี้อย่างนี้ถ้าพี่จะทำ ก็ดีนะทางเลือก ตรงนี้ลองดูสิว่าอย่างนี้ ลุงก็เลยกลับมาคิด นับหนึ่งใหม่อีกทีสิทำไง ก็เลยไปดูเที่ยวตะเวนหาซื้อแกะนี่แหละเอาแกะมาเข้าฟาร์มก็ทำก่อนที่จะเอาแกะมาก็ต้องมาทำคอกทำอะไรก่อนใช่ไหมครับทีแรกทีเดียวผมเลี้ยงอยู่ตรงนั้นอ่ะที่รถแทรกเตอร์ผมจอดอยู่ตรงนั้นอ่ะ ผมซื้อมา30 กว่าตัวเนี่ยแหละครับในปีนั้นหาแกะที่ไหนเขาไม่ขายให้ไอ้คือแกะนี่มันก็แปลกอยู่อย่างหนึ่งนะช่วงที่เราหานะมีตังค์แล้วจะไปซื้อของเขาเนี่ยถ้าเขาไม่ขายให้ก็เหมือนกันเขาว่าเราเหมือนกันตอนเนี้ยเขาว่าไม่ใช่มีตังค์แล้วอย่ามาซื้อแกะถ้าเขาไม่ขายให้ก็ซื้อไม่ได้ก็ไม่ได้แกะ ตอนแรกๆที่ซื้อแกะเข้ามาเนี่ยก็คิดว่าเอ๊ะ มันจะขายให้ใครว่าอะไรเนี่ยคิดอยู่นะ รู้แต่ว่ามันขายได้เฉยๆฟังเขานะ แต่คนที่ขายให้เราก็บอกว่าลุงไม่ต้องห่วงหรอก ถ้าลุงมีเดี๋ยวเขาก็ไปเองเขาว่าอย่างนี้ ผมว่าเอ้า ลองเชื่อเขาอย่างที่เขาว่านะ อันนี้ลุงเลี้ยงลุงปล่อยไปอยู่ตรงนั้นน่ะวันหนึ่ง อันนี้คน เขามาหาซื้อแกะเนาะเขาก็ขี่รถผ่านมา เขาก็ตะโกนเรียกถามลุงเอาเรื่องจริงเนี่ยเนาะก็ บอกไม่มีครับยังไม่โตครับอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็มาเรื่อยแล้วเจ้านู้นมาเจ้านี่มาอะไรพวกเนี้ยเราก็เลยกลายเป็นว่าเราได้ขายแกะ ขายแกะได้ครั้งแรกโอ้ดีใจเลย ดีใจมากเลยตื่นเต้น
สิ่งที่ทำเงินได้ครั้งแรกตั้งแต่ทำกิจการมาคือแกะ
คือแกะครับ
นี่คือได้เงินครั้งแรก
ได้เงินครั้งแรกที่ว่าได้เงินแล้วไม่ต้องไปลงทุนอีก เห็นไหม เห็นชัดตรงที่ว่าหนึ่งซื้อแกะเข้ามาแม่หนึ่งเนี่ย ถ้าสมมุติซื้อเข้ามาแล้วเขาคลอดลูกออกมาเนี่ย ถ้ามันเป็นตัวผู้ แม่เขาก็ยังอยู่ตัวผู้เนี่ยเขาขายกิโลใช่ไหมล่ะขายกิโลก็ตามราคาท้องตลาดเขาขายทั่วไปนั่นแหละ แล้วขายกิโลก็พ่อค้าในส่วนมาก มันก็มีหลายเจ้าเนาะ บางเจ้าเขาก็ให้ราคาสูงบางเจ้าเขาก็ให้ราคาเขาว่า ตอนแรกๆไม่เข้าใจหรอก แต่พอนั่นมารู้ว่าบางเจ้านี่เขาหาในหน้าเนาะเขาหาในหน้าจากอยุธยาบ้างวิ่งมาจากทางใต้เขาวิ่งมาหาเนี่ย เขาก็บวกราคาไปบางทีบางเจ้าเขาก็ ซื้อแล้วเขาวิ่งส่งเลยส่งลงเชือดในกรุงเทพอะไรเนี่ยเขาก็ซื้อสูงหน่อยอะไรพวกเนี้ย ก็เลยเข้าใจโอ้มันเป็นอย่างนี้เอง ก็เลยเลี้ยงแหละเลี้ยงก็เลยหาแม่แกะพ่อแกะเข้ามาอีกเรื่อยๆนะ ได้มาปีหลังมาได้แกะเพิ่มมาสักเป็น50-60 ตัวเนี่ยแหละ60แม่นี่ไม่ใช่ธรรมดานะปีหนึ่งแกะนี่มันคลอดได้สองครั้งนะ สองลูกเป็นธรรมชาติของแกะนะที่เขามีลูก2 ครั้งปีหนึ่งอ่ะ เพราะว่าเขาท้อง5 เดือน ท้อง5 เดือนคือ150 วันบวกลบ2ทำไมถึงต้องบวกลบ2เพราะว่าการท้องของแกะเนี่ยถ้าคลอดก็จะคลอดก่อนกำหนดประมาณสัก2 วัน ถ้าคลอดช้าก็จะเลทไปอีกสัก2 วัน แล้วมันเป็นเรื่องจริงที่ลองดูแล้วแล้วก็มีข้อมูลจากใน YouTube ก็มีของกรมปศุสัตว์ ผมก็เลยเอาเอ้ามันตรงกับที่เราคิดเรานั่นเพราะว่าจะลองดู ว่ามันท้องอะไรผมก็ทำบันทึกดูผมมีสมุดอยู่นะ ก็เลยไปคิดได้ โอ้ มันเป็นเรื่องจริงผมก็พูดอยู่เรื่อยแหละเรื่องพวกนี้นะบวกลบ2อะไรเนี่ย ไอ้ที่เลี้ยงที่แรกมันเป็นซันต้าอินเน็ตรูปทรงเขาก็บางๆขนสั้นๆนะน้ำหนักอ่ะมันไม่ค่อยจะเท่าไหร่ใช่ไหมไปดูหลายที่ก็ไปเห็นแกะพันดอเปอร์บ้างพัน คาทาดีนบ้างอะไรพวกเนี้ยไปดูของเขาก็ดูมันโครงสร้างมันก็ใหญ่ดอปเปอร์ก็ออกเตี้ยๆอะไรพวกเนี้ยนะ เราก็ลองเปลี่ยน วิธีคิดใหม่ได้ไหม การเลี้ยงแกะเนี่ย ถ้าเราพ่อพันธุ์จากไอ้ที่มันไม่ใช่สายพันธุ์เดียวกันเนี่ยลองมาทับดูเนี่ยมันจะออกลูกมาเป็นยังไงว่าอย่างเงี้ยก็เลยไปหาซื้อพ่อพันธุ์ ที่มันเป็นของ ไอ้เป็นดอปเปอร์อะไรมาดอปเปอร์มันก็มี White Dorper กับ Blackhead นะก็มาทับดู ออกลูกมาก็ดูดีตัวเตี้ยๆหน่อยๆนะ เลี้ยงมาอีกปีหนึ่งอีกปีที่สองนี่ก็ คราวนี้ก็เลยคิดเอ้าเราก็ไปเอาพ่อคาเทดินลงมาทับดูสิก็ไปหาพ่อคาเทดินมาก็เอามาทับ พอทับพ่อคาเทดินแล้วก็คิดต่อไปอีก เอ้าลองเอาแม่ดอปเปอร์มาให้พ่อคาเทดินทับดูสิเนี่ยก็เดี๋ยวหามาตอนนี้แม่ดอปเปอร์ที่หามาเนี่ยมาทับอยู่ เลี้ยงมาแล้ววันนี้มาเปรียบเทียบน้ำหนักของแกะ ที่คลอดออกมา มันต่างกันจริงเอาที่คลอดออกมาเลยเนี่ยแล้วลองยกน้ำหนักดูเนี่ยน้ำหนักลูกซันต้าเนี่ยมันจะเบากว่า แต่ตัวของลูกผสมเนี่ยมันจะน้ำหนักมันจะ จับดูอะตัวเล็กๆอะมันจะต่างเลยน้ำหนักกว่ามีน้ำหนักกว่า เราก็มาคิดว่าเอ้าเราเลี้ยงแกะเนี่ยเราขายแกะกิโลเนาะ แล้วถ้ามีคนซื้อแม่พันธุ์เราก็มีราคาของเราอยู่อย่างนี้ จะไปเลี้ยงทำไมแต่ซันต้าอย่างเดียวก็ลองเอาอย่างอื่นมาดูสิว่าอย่างนี้ก็เลยเอาแกะพวกนี้ไปลูกผสมเลี้ยง ก็เลยมีคนสนใจก็มาดูบ้างอะไรบ้างลุงก็ไม่คิดหรอกว่าจะมีคนสนใจมาเลี้ยงอยู่นี่แกะอยู่นี่ก็มีแต่คนเขาปลูกพืชไร่ใช่ไหมเนี่ยมีใครให้ความสนใจที่ไหนไม่มี พอครับมีแต่เพื่อนมีอะไรมาแล้วกับคนเขาเข้ามาเห็นเขา บางคนเขาคิดอยากเลี้ยงอ่ะเขาก็เลย มาขอซื้อไปแบ่งไปเลี้ยงอะไรอย่างนี้นะ การเลี้ยงแกะมันคืนทุนไว้ เนื่องจากว่าแกะปีหนึ่งมันให้2ลูก ถ้าเราซื้อมาเป็นตัวผู้ เราก็ชั่งกิโลขาย4 เดือนขายได้แล้วถ้าเป็นตัวเมียเราก็เลี้ยงไปประมาณสัก7 เดือนเขาก็จะฮีทนะ ก็จะ มีพ่อพันธุ์เขาก็ทับก็นับไปอีก5 เดือนเขาก็คลอด แม่เขาเนี่ยหลังจากที่เขาคลอดออกมาแล้วเนี่ยประมาณสัก45 วันหรือ35 วันเนี่ยถ้าสมมุติว่าเขาสมบูรณ์พันธุ์เขา นั่นก็เขาก็จะทับเลยพอทับเลยก็นับไป5 เดือนก็ปีหนึ่งก็เลยกลายเป็นว่ามีทั้งลูกทั้งแม่ใช่ไหมอย่างต่ำก็2 ตัว 3 ตัวนะก็ได้ ภายในปีหนึ่ง อย่างอื่นถามบอกว่าเลี้ยงแกะเนี่ยมันยากไหม ถ้า การทำอะไรถ้ามันไม่มีปัญหามันก็ไม่ใช่มันมีปัญหาทุกอย่างแหละแกะมันก็มีปัญหาปัญหาก็เกี่ยวกับโรคกับภัยเขา มันก็มีเหมือนคนอ่ะเนาะ มีพยาธิมีอะไรของลุงเนี่ยมันก็ต้อง พอศึกษาไปแล้วก็ต้องถ่ายพยาธิ4 เดือนครั้งหนึ่ง6 เดือนครั้งหนึ่ง4 เดือนครั้งหนึ่งก็ถ่ายพยาธิไป ให้ยาบำรุงให้อะไร เพื่อที่จะให้เขามีสุขภาพแข็งแรง ในการ ที่จะเป็นพ่อพันธุ์เป็นอะไรในเนี่ยนะ ที่อยากจะให้ข้อคิดสำหรับคนที่กำลังเฟ้งอยู่นะ ที่ยังมองอะไรไม่เห็นหนทางในการที่จะดำเนินชีวิตต่อไปในการที่จะประกอบอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นวัยหนุ่มวัยสาวหรืออะไรคนแก่ก็ได้ที่เหมือนลุงเนี่ยที่อยากจะสร้างรายได้ในครอบครัวพอจะอยู่ได้เลี้ยงตัวเองได้ผมว่า เลี้ยงแกะเนี่ยมันตอบโจทย์ได้คือเราลงทุนครั้งเดียว แล้วเราก็สามารถที่จะต่อยอดไปเรื่อยๆได้ ขยายพันธุ์ไปได้ตามแนวคิดเรา มันตอบโจทย์เราได้ถ้ามีทุนพอที่จะเลี้ยงแกะได้มีที่มีทางมันก็ต้องเป็นองค์ประกอบด้วยนะอันแรกอันหนึ่งมีที่พอสมควรพอที่จะเลี้ยงได้แต่ถ้าเรามีที่น้อยเราไม่ได้มีที่กว้างเราก็ควรจะมีอาหารเสริมเลี้ยงอะไรพวกนี้นะก็คิดไป แล้วแต่ แนวทางของคนที่จะเลี้ยง